จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดกาดซอกจ่า ตลาดนัดวันศุกร์ จำหน่ายสินค้าและอาหารไทยใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน วันที่ 1 กันยายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา ที่กาดซอกจ่า ชุมชนคุณธรรมบ้านผาบ่อง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดกิจกรรมกาดซอกจ่า น่าซื้อน่ามอง ลิ้มลองอาหารไต โดยมีนายอมร ศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่องให้การต้อนรับ และนางเบญจมาศ บุญเทพ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวรายงาน มีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงาน เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งชุมชนใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งคำว่าซอกจ่าในภาษาไทยใหญ่ แปลว่าวันศุกร์ ช่วงแรกของการตั้งกาดซอกจ่า จะเปิดบริการขายของเฉพาะวันศุกร์ ต่อมาเพิ่มวันจำหน่ายสินค้าอีก 2 วัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ จึงเปิดบริการจำหน่ายสินค้า สัปดาห์ละ 3 วัน คือวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ สินค้าที่จำหน่ายเป็นหลักจะเป็นอาหารไทยใหญ่ ผัก พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน รวมทั้งมีการพัฒนาตลาด เพราะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เรื่อยมา เช่น ตัวซุ้มของตลาด เวทีลานวัฒนธรรม ที่จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยใหญ่ในโอกาสต่างๆ กิจกรรมกาดซอกจ่าน่ามอง ลิ้มลองอาหารไต เป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมให้ชุมชนคุณธรรมบ้านผาบ่อง ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปี 2564 ได้พัฒนาต่อยอดการท่องเที่ยวของชุมชนอย่างต่อเนื่อง สร้างการรับรู้ สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน รวมทั้งเป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างโอกาส รายได้ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน